แรนดอม1นาทีมีคำตอบจาก Minerva tarot แผนการจากนางฟ้า แผนการที่เขาวางไว้ให้คุณนะคะ คือการเข้าสู่ความสมัครสมานสามัคคี การตื่นรู้ การสร้างโลกใบใหม่ การเยียวยาจิตใจจากหัวใจดวงเก่าของคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่มันอาจจะต้องฟื้นฟู ต้องได้รับการดูแล ได้รับการรักษา หากชีวิตนี้นะคะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ในสิ่งที่คุณหวัง คุณจะทำอะไร นี่คือสิ่งที่สำคัญนะคะ ในเวลาอันน้อยนิดในการมาอยู่บนโลกใบนี้ คุณจะต้องเคลียร์พลังงานลบๆ สิ่งที่คุณขาดแคลน สิ่งที่คุณเจ็บปวด เด็กน้อยในวัยเด็กของคุณจะต้องได้รับการเอาใจใส่และรักษาดูแลเขา ช่วงเวลานี้คือการที่นางฟ้ากำลังเรียกให้คุณก้าวเข้าสู่เส้นทางของจิตวิญญาณ และการตื่นรู้ พวกเขาคอย support คอยให้กำลังใจคุณอยู่เสมอ และทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ขอแค่คุณจัดการกับความสุขภายในใจของคุณให้เป็น และตอนนี้แผนการนางฟ้าเขาคอย guideline ช่วยเหลือคุณในเรื่องราวเหล่านี้อยู่นะคะ ปรึกษาดูดวงทักทายกันมาได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ